พาทุกคนบินไปอเมริกาด้วยกันเดี๋ยวรีวิวให้ทั้ง flight จนถึงที่นู่นเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างก็เช็คอินเสร็จเข้าเลาส์แล้วเอมิเรตเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ตรงตึกใหม่ทุกคน
ก็
เท่าที่บินมารู้สึกว่าอาหารเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเลาส์หน้าตากลายเป็นเหมือนของดูไบซึ่งก็โอเคกว้างขวางดีไม่มีอะไร ตอนอยู่ในเลาส์เนี่ยก็ได้มีโอกาสจอง Epic Universe Express Pass เพราะว่าเดี๋ยวจะไป Epic Universe ตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดเลย แต่ว่าวันแรกที่เปิด 22ค่ะมันขาย Express Pass 23 เป็นต้นไปแล้วเราซื้อทัน 23 24 ดีใจมากเลยอะเพราะอยากทำรีวิวให้ทุกคนเห็นว่าเอ้ยเครื่องเล่นแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น park ใหม่เราเข้าไปไม่มี Express แต่จะไม่เล่นอะไรเลย ขึ้นเครื่องเสร็จปั๊บพี่แพ็คก็เหมือนเดิมนะคะ เอาอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ มาเสียบให้เพราะว่าอุ่นชอบทำงานบนเครื่องนะคะ ก็เสียบเสียบจึ๊บจึ๊บจึ๊บเมนูก็คือทำใหม่เหมือนเขาบอกว่าเมนูอัปเกรดตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนมั้งหน้าตาโอเคสวยดี แต่ข้างในก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ มีคาเวียร์เสิร์ฟรู้สึกเมนูอาหารรสชาติคุณภาพอะไรเหมือนเดิมนะคะ แต่แค่หน้าตาเมนูสวยขึ้นเฉยๆมันทำเล่มเมนูหนังสืออันนั้นอะใหม่นะของ
ข้อดี
First Class คือทุกอย่างที่เขาสั่งได้อะคืออาหารนะสั่งได้เรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ต้องเลือกแค่หนึ่งอย่างก็คืออยากกินแล้วก็บอกเขาแบ่งเป็น
flight นี้
flight แรก 6 ชั่วโมง flight ที่2 15 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงแรกมันก็แบบนอนแป๊บหนึ่งนะคะทา lip mask แล้วก็กล่อมตัวเองนอนพอตื่นมาอย่างแรกก็คือดื่มน้ำเพราะคอแห้งมากๆนะคะ ใช้ overnight แล้วก็กัวซาแต่เห็นไหมถ้าคลิปที่เราได้ดูจะรู้ว่าอุ่นเอากัวซาขึ้นเครื่องถ้ามันตันๆที่หน้าที่หัวมันแบบช่วยได้ดีนะคะ
รู้สึกว่า
ผ่อนคลายได้ดีช่วยกระตุ้นการไหลเวียนต่างๆ บนหน้าเรานะคะ